Zontes สามหกแปด เค ครับ มี Traction Control แต่ใครรู้บ้างว่าเปิดตรงไหนปิดตรงไหนเจ้า Zontes สามหกแปด เค เนี่ยบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นจากก่อนหน้านี้ สามหกแปด จี ที่สามารถเปิดปิด Traction Control ได้ แต่ สามหกแปด เค ไม่มีปุ่มนั้น แล้วเราจะเปิดปิด Traction Control ยังไง โดยถ้าเป็นค่าปกติของตัวรถครับ Traction Control ของตัวรถจะถูกเปิดไว้อัตโนมัติแล้ว แต่มันไม่มีปุ่มนี่สิ แล้วจะไปหาปุ่มไหน ปุ่ม Traction ไม่มี Setting ก็ปรับไม่ได้ ขั้นแรกครับให้สตาร์ทที่ตัวรถครับ แล้วมาดูที่ปุ่ม Seize นะครับถือว่าเป็นคีย์ลัดเลย กดปุ่ม Seize เนี่ยตรงเนี้ยที่เป็นเบาะค้างไว้ กดค้างไว้เลยครับ เรียบร้อยครับ ทีนี้ Traction Control ก็ปิดไม่เรียบร้อยแล้วครับสามพอสตาร์ทรถมาใหม่ครับ Traction Control ก็จะถูกเปิดกลับไว้อัตโนมัติเป็นค่า default ของตัวรถจะถือว่าเป็นข้อมูลแบ่งปันกันนะครับสำหรับใครที่ใช้ Zontes สามหกแปด เค แล้วมีเทคนิคอะไรเจอเคล็ดลับอะไรเนี่ย มาเม้นบอกกันไว้ด้วยนะ จะได้สนุกสนุกรู้กันเยอะๆครับ